ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมาทำการแต่งปืนนะครับผมนะอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปอ่ารีวิว จี อี นะครับผมนะ m4 ครับคลิปนั้นคือผมบอกว่าผมจะทำคลิปแต่งปืนตามหนังนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำตามที่บอกไว้แล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปแรกนี้ก็แน่นอนครับผมเห็น m4 แบบนี้แล้วก็ของแต่งที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้แน่นอนครับนั่นก็คือผมจะแต่งตามหนังเรื่อง thirteen Hours Secret Soldiers of Benghazi นะครับผมเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า ถ้าใครเป็นคอหนังสงครามนี่น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมเพราะว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างมันทีเดียวครับผมนะกำกับโดยไมเคิลเบย์นะครับผมระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันแน่นอนครับผมเรื่องนี้ถ้าใครไม่ดูก็แนะนำไปดูกันได้นะครับแล้วก็สำหรับปืนที่ผมจะหยิบมาแต่งตามจากหนังเรื่องนี้ก็คือจะเป็นปืนของตัวเอกอย่างแจ็คซินวานะครับผมเป็น M สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมที่พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วผมค่อนข้างชอบมากๆครับผมจนต้องหยิบมาแต่งนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ เอาของแต่งมาไว้ตรงนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็มีอย่างที่เห็นครับผมของแต่งไม่เยอะมากแต่ว่าแต่งแล้วดูเท่แน่นอนนะผมนะแล้วก็ ปืนที่ผมจะใช้ขึ้นในวันนี้ก็จะเป็นปืน m สี่ ของ ดับเบิลยู อี นะครับผมเป็น m สี่ รุ่น ซี คิว บี นะตัวนี้เป็นหน้าสั้นนะครับผมนะเรียกว่า Mark สิบแปด Mark ศูนย์ก็ได้นะครับผมถ้าใครจะเรียกนะครับคือผมเอามาใส่ท่อยาวตรงนี้นะครับผมนะก็จะสังเกตกันได้ว่าสีเป็นคนละสีกันเลยนะครับผมนะก็ใส่ให้มันดูแบบเหมือนในหนังมากที่สุดนะครับแล้วก็ ของแต่งอื่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยครับตอนนี้พานท้ายผมใช้เป็นพานท้ายเดิม m สี่ นะซึ่งในหนังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ครับเดี๋ยวขอวางปืนก่อน โอเค ซึ่งในหนังเนี่ยก็จะเป็นอันนี้คุณผู้ชมครับเป็นพานท้าย ซี ที อาร์ อันนี้นะครับผมก็เป็นสีดำนะในหนังนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบยางรองตัวนี้หนาหรือว่าเป็นบางนะครับแต่ว่าจากที่ไปดูรูปมานี่คือยางมันประมาณนี้ครับแต่ว่ามันจะหนากว่านี้นิดนึงอะนะครับผมซึ่งผมไปดูยางหนาที่เขาขายตอนทั่วไปนี่คือมันไม่ใช่ยางแบบแบบในหนังครับมันจะเป็นยางประมาณนี้แต่ว่าหนานะครับผมก็นั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันดูคล้ายแล้วก็เลยเอาเป็นอันนี้แหละนะครับผมสำหรับพานท้ายแบบในหนังครับผมคือคล้ายสุดแล้วนะครับ ซี ที อาร์ นะครับผมอันนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับผมซื้อใน Shopee Lazada ทั่วไปได้เลยนะครับอันนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาผมเอาเป็นอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับเป็นศูนย์หลังนะก็ศูนย์หลังนี่คือผมจะใช้เป็นศูนย์ M-Bus นะครับผมก็มันเป็น M-Bus เนี่ยครับมันจะปรับอย่างนี้ได้นะครับศูนย์ M-Bus นะถ้าตามในหนังนะครับผมก็ คืออันนี้มันไม่ใช่แบบใช้งานจริงได้หรอกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกหมดเลยนะผมถ้าสังเกตนะก็อันนี้เอามาแบบใส่ให้มันดูแบบเหมือนเฉยๆนะครับผมคือ จะไปซื้อแบบแพงๆมาใส่เลยมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับผมโดยส่วนตัวคือผมไม่ค่อยชอบศูนย์หลังตรงนี้ด้วยนะครับผมเอามาแบบใส่ให้มันดูคล้ายเฉยๆนะครับผมใช้เสร็จก็ทิ้งได้เลยนะครับอันนี้นะแต่ว่าอันนี้เหมือนสุดแล้วนะครับ M-Bus ของ Magpul นะครับอันนี้เป็นงานจีนนะพลาสติกล้วนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมแน่นอนครับเป็น Red Dot นะครับผมสำหรับ Red Dot นี่ก็อาจจะไม่คล้ายกับในหนังมากครับเพราะว่าในหนังจะเป็นตัว EOTech ห้าห้าสองครับผมซึ่งหน้ามันจะยาวประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าที่ผมใช้ในวันนี้คือเป็น EOTech เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นห้าห้าหนึ่งนะครับผมมันจะหน้าสั้นลงมาหน่อยครับนะคือผมชอบทรงนี้มากกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะการที่ผมชอบอันนี้มากกว่าแล้วผมจะไปซื้อ dot ห้าห้าสองมาใช้นี่คือมันค่อนข้างมันเปลืองนะครับผมมันไม่เหมือนอันนี้ไงอันนี้มันถูกครับผมมันซื้อมาใช้ได้นะครับแต่ว่า dot นี่คือซื้อแล้วแบบกะใช้ยาวๆก็ใช้เป็นอันนี้ก่อนละกันครับผมคือผมชอบทรงนี้มากกว่าห้าห้าสองนะครับถ้าจะเอาตรงเลยก็คือ EOTech ห้าห้าสองที่หน้ายาวนะครับผมนะบอกไว้ก่อนนะต่อไปกล่องเลเซอร์นะครับผมสำหรับกล่องเลเซอร์ก็เป็น พี คิว สิบห้า นะครับผมซึ่งในหนังไม่รู้ว่าใช่เป็น พี คิว สิบห้า หรือเปล่าแต่ว่าทรงมันจะประมาณนี้นะครับผมนะก็อันนี้คือคล้ายสุดแล้วแล้วก็ที่ผมมีวันนี้คือเป็นกล่อง dummy นะครับผมนะเป็นพลาสติกเปล่าๆนะข้างในไม่มีอะไรเลยใช้งานจริงไม่ได้ด้วยนะครับก็เอามาใส่ให้มันดูคล้ายนะครับผมนะอาจจะใช้งานจริงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมนะเอาแค่เท่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ พี คิว สิบห้า dummy กล่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมมาดูกันที่ grip มือก่อนเลยแล้วกันครับ grip มือนี่ก็เป็นของ Magpul นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าทรงอะไรครับขอเรียก Magpul เฉยๆแล้วกันนะทรงแบบนี้มันจะประมาณนี้นะครับผมนะสั้นๆหน่อยครับผมอ้วนๆนะก็อันนี้คือตรงรุ่นเลยนะเขาใช้ในแบบนี้ครับในหนังครับอันนี้เลยนะครับผมก็อันนี้ตรงรุ่นไม่มีปัญหานะครับผม แล้วก็ต่อไปไฟฉายนะครับสำหรับไฟฉายผมจะใช้เป็น เอ็ม สามร้อย นะโชไฟ เอ็ม สามร้อย นะครับก็ในหนังเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่ เอ็ม สามร้อย หรือเปล่าแต่ว่ามันทรงคล้ายๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันมันจะอ้วนกว่านี้นะครับตรงหัวมันจะอ้วนกว่านี้แล้วก็เป็นสีทรายนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมใช้เป็นสีดำไง ก็เหตุผลเดียวกับดอทครับคือจะซื้อสีทรายมาแล้วเราไม่ชอบแล้วเราจะเอาไปขายนี่คือมันมันไม่ได้ มันเปลืองนะครับผมนะก็เลยเอาเป็น เอ็ม สามร้อย สีดำมาเลยครับเพราะว่ากะจะใช้แบบยาวๆนะครับตัวนี้นะชอบสีดำมากกว่านะก็ได้แค่คล้ายครับผมอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ เหมือนไม่ใช่คล้ายนะครับผมนะตามนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามีหางหนูตรงนี้ผมนะร้อยมาแล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้ครับอันนี้ใช้งานได้ได้จริงนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยครับ ใช้งานได้จริงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของแต่งคร่าวๆนะครับก็ ต้องบอกว่าของแต่งเนี่ย ราคาไม่แพงมากครับผมที่ผมเลือกมานะรวมๆก็ประมาณ สองพัน ไปลายๆนะครับผมไม่ถึง สามพัน หรอกนะเพราะว่าอันนี้ก็สามร้อยอันนี้ประมาณหก ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับมือหนึ่งประมาณเก้าร้อยมั้งมือสองผมได้ประมาณหกร้อยนะครับอันนี้สำหรับ ดอทนะครับผมแล้วก็อันนี้ประมาณ ไม่ถึงร้อยนะครับผมซื้อมาจากจีนเลยอันนี้สั่งตรงจากจีนครับ แล้วก็อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกล่องดัมมี่ส่วนไฟฉายก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมอันนี้แล้วก็กิฟมือประมาณสามร้อยนะครับผมถ้าสั่งจากจีนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับประมาณนั้นอ่ะก็ไม่น่าจะถึง สามพัน นะครับผมสำหรับของแต่งทั้งหมดนี้นะครับผมก็ถือว่า ได้เท่เลยนะครับผมใส่เข้าไปนี่คือเท่เลยนะครับนะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมไป โอเคนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้วนะก็ได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าดูคล้ายนะครับผมดูคล้ายนะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถือว่าเหมือนเลยนะครับผมนะเหมือนแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะติดตรงที่ dot เราไม่ใช่ห้าสองแค่นั้นเองครับผมที่มันหน้ายาวนะแล้วก็ไฟฉายอาจจะไม่ตรงรุ่นแล้วก็ไม่ตรงสีเท่าไหร่แต่ว่าทรงมันคล้ายๆอยู่นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผมผ่านเลยนะไฟฉายก็นี่ครับโอ้โหโคตรเท่เปิด dot แป๊บนึง เปิด dot นี่ครับ dot ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะแต่ว่าตรงนี้ dot ชัดเจนครับนะก็ถือว่าเป็นปืนที่สวยนะครับผมนะผมก็นั่งชอบเลยนะปืนกระบอกนี้แต่งแบบนี้นะครับผมนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดยังไงครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนี่คือ แจ่มเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาแต่งให้ดูกันคร่าวๆนะแล้วก็ถ้าใครอยากแต่งตามก็ไปแต่งตามกันได้นะครับผมนะใช้งบไม่เยอะมากแล้วผมถ้าใครเล่นบีบีกันก็น่าจะ หามาใส่กันได้นะครับผมสำหรับเจ้า m4A1 จากหนังเรื่อง thirteen Hours Secret Soldier of Benghazi นะครับผมชื่อยาวเกือบจำชื่อไม่ได้นะครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกก็เข้ามาดูคลิปผมเยอะๆกดติดตามคลิปผมเยอะๆแล้วก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะผมก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะกับแต่งปืนตามหนังอะไรพวกนี้คือผมก็ทั้งชอบอะไรแบบประมาณนี้ครับผมก็ไว้ถ้ามีงบมีงบซื้อปืนกระบอกใหม่ซื้อของแต่งมาผมก็จะเอามาทำให้ดูเรื่อยๆนะผมก็ฝากดูคลิปนี้เยอะๆฝากกดไลค์กันเยอะๆฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะมาแต่งให้ดูคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่แล้วกันครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ